ไม้อ่อน บทที่57กัสนะหอบถุงกระดาษสีน้ำตาลใบใหญ่เบ้อเริ่มเอาไว้ในอ้อมกอดสองใบ จินดาราร้องว่า โอ้โหจ่ายซะเยอะแยะเชียวบอกให้ซื้อเนื้อไก่กับผักขนมปังข้าวสารอ้อเบคอนไข่แค่นั้นเอง ขนาดแค่นั้นของพี่จินยาวเป็นหางว่าว จาริกาหัวเราะในตาเป็นประกายเจิดแจ่มเมื่อปล่อยตัวตามธรรมชาติดูหล่อนสะสวยน่ารักกว่าจินดารามาก กัสนะยิ้มกับหล่อนอุ้มถุงเข้าไปวางไว้ในครัวแล้วก็หันกลับมาไหว้จิตดีซึ่งเดินตามเข้าไปในครัวด้วย จิตดีนึกขวางท่าทางค่อนข้างจะกรีดกราดของจาริกาคุณยายเล็กชอบผู้หญิงไว้ท่าจะยิ้มจะชอบก็ให้พอสมควรแต่ตอนนี้ดูเหมือนจาริกาจะวางท่าลงโดยไม่ได้ไว้เอาเสียเลย คืนนี้เห็นจะต้องพูดกันสักหน่อยหนูกลางหัวอ่อนตามคนง่ายยิ่งมาอยู่ใกล้พี่สาวแบบนี้จาริกาขมีขมันช่วยรื้อของออกมาวางบนโต๊ะเสียงอุทานสดใสดังอยู่ไม่ขาดระยะ ตายน่ากินทุกอย่างเลย แม้ซื้อเสียครบเลยนะคะ กาแฟนมสดโอ้โหน้ำส้มขวดเบ้อเริ่มเลย หล่อนหยิบขวดน้ำส้มสดซึ่งบรรจุขวดพลาสติกเป็นแกลลอนขึ้นมาดูจินดาราว่าที่นี่เขาไม่กินน้ำพวกเครื่องดื่มต่างๆเลยมีเยอะแยะหลายยี่ห้อนมสดใส่กล่องกระดาษน้ำส้มใส่แกลลอนเบ้อเร่อของพวกนี้ถูกเป็นบ้าเลย คุณกัสนะจ่ายของเก่งจัง จริกาเหลือบดูเขาผิวหน้าแดงนิดๆหล่อนกล่าวต่อไปว่า ดูไม่เหมือนแต่ก่อนเลยนะคะ คุณยายว่า เออจริงสิไม่นึกว่าจะซื้อของเป็นเด็กมาอยู่ที่นี่ดีนะรู้จักทำอะไรอะไรช่วยตัวเองได้ จินดาราว่า ตอนอยู่กับครอบครัวจิมมี่เขาช่วยเสียเก่งเดี๋ยวแสดงฝีมือหน่อยนะคุณนะ ช่วยกันดีกว่าจาริกาขัดขึ้น คุณยายรอทานก็แล้วกันนะคะ ยายนั่งนี่แหละ คุณยายนั่งลงที่โต๊ะกินข้าวชิดฝาผนังจินดารานึกขันในใจคุณยายนี่พิกลยังคงกันท่าจาริกาอยู่นั่นเองจะกันไปได้สักเท่าไหร่เชียวไม่เข้าใจเลยจริงๆจินดารายกหม้อหุงข้าวไฟฟ้าที่ซื้อเตรียมเอาไว้ให้ออกมาจากกล่องกัสนะบอกว่า ผมหุงข้าวให้เอง จาริกาดูเขาอย่างทึ่งมองดู หล่อนจะชื่นชมเขาไปทุกอิริยาบถ กัสนะตวงข้าวซาวแล้วก็ตวงน้ำใส่อย่างคล่องแคล่วจินดาราชำเลืองดูน้องสาวเห็นจาริกามัวแต่เพลินดูกัสนะทำงานหล่อนจึงส่งเขียงไม้กับมีดและไก่ให้ เอ้าคุณกลางหั่นไก่ไปหั่นชิ้นนิดๆนะมื้อนี้จะทำข้าวหน้าไก่เลี้ยงตำรับห้าแยกพลับพลาชัยเชียวนะ เธอทำเป็นด้วยเหรอ คุณยายถามจินดาราหัวเราะตอบว่า เป็นสิคะเดี๋ยวนี้หนูเก่งไม่ยากเย็นอะไรเลยเอาไก่คั่วกับซีอิ๊วกับเห็ดแล้วก็ละลายแป้งมันนิดแป้งสาลีหน่อยราดลงไปใครกินก็ตักราดข้าวเข้าก็เท่านั้นเอง ทำกับข้าวเก่งนักมาอยู่ทำกับข้าวให้ยายกับน้องกินซะเลยก็แล้วกัน โอ๊ย จินดาราเผลอร้องอุทานออกมาคุณยายว่า ทำไมยะอยู่กับผู้ใหญ่ทำอะไรไม่คล่องใจหรือยังไง คุณยายกล่าวต่อไปว่า เธอนี่เหมือนแม่วิภาดาเขาสักนิดก็จะดีหรอกที่จริงยายอยากเอาเข้ามาด้วยแต่ติดที่หนูกลางเขาจะต้องรีบมาเข้าโรงเรียนฝ่ายแม่วิก็ต้องคอยให้แผลหายแล้วก็ต้องผ่าตัดอีกทีไม่งั้นก็คงเรียนโทแทอะไรด้วยแล้วเพราะเขารักหนูกลางมากเป็นห่วงเป็นใยสารพัดยิ่งกว่าพี่น้องเสียอีก ประโยคท้ายคุณยายอดแหวงมาทางจินดาราไม่ได้ทว่าหลานสาวไม่ได้สนใจเดือดร้อนอะไรหัวเราะตามเคย ไอวิมาก็มาตีกับคุณณนะสิเขาคู่รักคู่แค้นกันมากับคุณณนี่ คุณยายไม่เข้าใจคำว่าคู่รักคู่แค้นที่หลานสาวพูดเล่นคิดว่ากัสนะกับวิภาดา เคยมีความสัมพันธ์ฉันหนุ่มสาวกันมาก่อนจึงเบิกตากว้างขึ้นนิดหน่อยอุทานกึ่งถามว่า งั้นเหรอ กัสนะชำเลืองดูจินดาราทำเสียงติงอย่างเกรงใจว่า คุณจิน จินดาราเลยแก้กับคุณยายว่า หนูหมายถึงก่อนนั้นเขาไม่ถูกกันนะคะแต่ตอนนี้ต่างคนต่างโตแล้วขืนมาตีกันก็ หล่อนใช้สันมีดทำท่าหั่นคอตัวเองพลางหัวเราะ จับเชือดซะทั้งคู่เลย คุณยายทำท่าเหมือนจะค้อนหน้าบึ้งบึ้ง เธอนี่พูดอะไรเป็นเล่นไปหมดยายจินอ้าวจะทำอะไรก็รีบทำเข้าสิข้าวจวนจะสุกแล้วมัง เดี๋ยวให้คุณณเขาผัดก็ได้ค่ะนี่เสร็จหมดแล้วทุกอย่างเดี๋ยวต้มซุปซองหนึ่งเสร็จเลยคุณยายไปอาบน้ำก่อนไหมคะหนูจะได้ไปดูก๊อกน้ำฝักบัวให้แต่ละแห่งไม่เหมือนกันหรอกค่ะหนูโดนมาแล้วตอนขามานอนโรงแรมที่ฮาวายโดนเอาก๊อกพิสดารเข้ากำลังก้มๆเงยๆน้ำร้อนราดหลังฉาเกือบเป็นกุ้งสุกไปแล้ว หล่อนเล่าพลางทำหน้าทำตาประกอบจนคุณยายเองแม้จะมีทุนขวางขวางหลานสาวคนโตอยู่ก็ยังอดหัวเราะไม่ได้จาริกานั้นหัวเราะชอบใจจนหน้าแดงทีเดียว แล้วคุณยายก็เลยเดินตามหลานสาวคนโตออกไปจากครัว พอเหลือกันแค่สองคนจาริกาก็เริ่มใจเต้นผิดปกติขึ้นมาทันทีหล่อนมองดูกัสนะผัดหน้าไก่ด้วยท่าทางทะมัดทะแมงรูปร่างเขาสูงใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แต่หน้าตายังคงเป็นไอ้เสือยิ้มยากอยู่เขาหันมาทางหล่อนอุทานว่า อ้าวคุณจินลืมละลายแป้งให้ผมซะแล้ว มัวแต่พูดมาก จาริกาหัวเราะ กลางละลายให้ก็ได้ค่ะอยู่ไหนคะ2 ถุงนั่นแหละแป้งสาลี1 ช้อนครับ แป้งมันครึ่งช้อนใส่น้ำ1 ถ้วย อันไหนแป้งมันคะ ลองจับดูสิครับแป้งมันมันลื่นๆเอียดเอียด จาริกาทำตามที่เขาบอกแล้วก็ส่งให้เขาหล่อนเดินเข้ามายืนดูเขาเกือบจะชิดตัวกัสนะ แม้เหมือนหน้าไก่ตามร้านเปียบเลยเก่งจัง คุณจินสอนผมน่ะ อุปทานของจาริกาหรือเปล่าก็ไม่รู้หล่อนรู้สึกว่าซุ้มเสียงที่เขาพูดถึงจินดารานั้นฟังดูชื่นชมอย่างไรก็ไม่รู้ คุณนะคะ เขายกกระทะขึ้นจากเตาแก๊สเทหน้าไก่ลงในชามก้นลึกใบใหญ่ ปากรับคำเรียกขานของหล่อน ครับ กลางฝากผ้าพันคอผ้าไหมมาให้ใช้บ้างหรือเปล่าคะ ที่จริงเขาเก็บเอาไว้ในลิ้นชักตั้งแต่ฉีกห่อออกดูแต่ไม่อยากให้หล่อนเสียใจจึงเสตอบไปว่า ขอบคุณครับผมฝากการ์ดขอบคุณไปแล้วคงได้รับ ตอบไม่ตรงคำถามนี่คะ หล่อนคาดคั้นกัสนะจึงตอบว่าสีมันสดใสไปหน่อยผมเลยเก็บไว้เป็นที่ระลึก ก็แปลว่าไม่ได้ใช้เลย เสียงหล่อนตัดพ้อกัสนะชักออกนึกรำคาญการคาดคั้นถามในเรื่องที่เขารู้สึกว่าไร้สาระจึงนิ่งเสียพอดีจินดารากับคุณยายโผล่เข้ามาจาริกานึกหงุดหงิดค้างอยู่ในใจ เมื่อกินอาหารหล่อนจึงกินได้นิดเดียวทำท่าเหมือนกลืนไม่ลงหล่อนเป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไร อารมณ์ของหล่อนไม่เคยเป็นกลาง เวลากระทบกระเทือนกับเรื่องใดๆไม่ว่าเสียใจ ดีใจ ตื่นเต้นกังวลเป็นทุกข์ หงุดหงิด อารมณ์ที่ซ่อนอยู่ภายใต้กริยามารยาทสงบสง่าก็คืออารมณ์รุนแรงรักแรงเกลียดแรงดีใจตื่นเต้นอย่างรุนแรงแล้วก็กินไม่ลงนอนไม่หลับ หนูกลางเป็นอะไรไปลูกกินข้าวนิดเดียวเหมือนแมวดม คุณยายผู้รักถนอมหลานเหมือนเด็กเล็กๆถามอย่างเป็นห่วงเป็นใย ปวดศีรษะนิดหน่อยค่ะ คงไม่ชินกับอากาศที่นี่พอค่ำลงก็หนาวมากนะกินยาหน่อยไหมลูก ไม่หรอกค่ะ จินดารามองดูน้องแม้จะไม่สู้ใกล้ชิดกันเท่าไรนักแต่ดูเหมือนหล่อนจะรู้จักจริกาดีกว่าคุณยายหรือแม่ของหล่อนเอง คงไม่ใช่อะไรหรอก เหตุเห็นจะมาจากกัสนะนั่นเองเพราะคนนี้แกชอบทำหน้าตาเคร่งขรึมไม่เอาไหนกับใครทั้งนั้นน่ากลัวจะทำอะไรให้คุณกลางเขาน้อยอกน้อยใจเข้าแล้วสิ ฮ่า คุณกลางนี่ก็นิสัยจุกจุกจิกจิกแบบเดียวกับคุณยายไม่มีผิดเลยพอไม่ชอบไม่ถูกใจมีอะไรกระทบนิดอารมณ์ไหวปุ๊บก็ชักสีหน้าปั๊บทีเดียว จินดาราก็เลยกล่าวว่า ไม่สบายก็นอนเสีย ทีแรกตั้งใจจะชวนไปนั่งรถเที่ยวดูเมืองคุณกลางเกิดไม่สบายเดี๋ยวล้างชามแล้วกลับเลยดีกว่าจาริกานิ่งอั้นไปนิดหนึ่ง พี่จินอยากกลับอยู่แล้วอย่ามาพูดท่าโน้นท่านี้เลยอยากกลับก็กลับกันไปเถอะ ปากของจาริกาออกจะสั่นนิดๆคล้ายกระตุกคนอื่นๆอาจจะไม่ทันได้สังเกตแต่จินดาราซึ่งดูเผินๆเหมือนคนไม่ช่างสังเกตทว่าแท้จริงแล้วหล่อนเป็นคนมีความละเอียดอ่อนมากหล่อนสังเกตเห็นอาการของจาริกาจินดารารู้สึกว่าจาริกาค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงไปมากอารมณ์ของหล่อนดูจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วผิดกว่าแต่ก่อนจินดาราใจหายนิดหน่อยนึกตำหนิตัวเองว่าไม่ควรจะแหย่น้องเลยหล่อนจึงหัวเราะ ปวดหัวเดี๋ยวไปนั่งรถเที่ยวก็หายไปอาบน้ำแต่งตัวสวยๆไป พี่จะพาชมเมืองสวรรค์ บทที่58จินดาราจับน้องสาวส่งขึ้นนั่งตอนหน้ารถคู่กับกัสนะผู้เป็นคนขับ ส่วนคุณยายนั่งตอนหลังรถหล่อนก้าวตามขึ้นไปนั่งข้างๆคุณยายกัสนะขับรถผ่านไปตามถนนต่างๆซึ่งมักจะเป็นถนนวันเวย์รถวิ่งทางเดียวเพราะฉะนั้นจึงเลี้ยวตัดเข้าถนนนี้ออกถนนโน้นโดยไม่ต้องมีการกลับถนนเดิมคนเพิ่งมาจึงรู้สึกว่าสนุกเพลิดเพลินไม่น้อยจริกาดูมีความสุขและร่าเริงมากหล่อนซักถามกัสนะไม่ขาดปากดูเหมือนแทบจะลืมคุณยายกับจินดาราเอาเลยทีเดียว เมื่อรถวิ่งผ่านถนนสายยาวสายหนึ่งบางตอนตัวตึกสองข้างค่อนข้างโกโรโกโสและมีเงามืดสลัว บางหนุ่มผู้เดินอยู่บนทางเท้ามีกิริยาท่าทางแปลกๆมีบางหนุ่มยืนโบกรถรออยู่ริมถนนใต้แสงไฟจากโคมส่องถนนจินดาราหัวเราะกิ๊กกักเบาๆกัสนะหันมามองดูหล่อนแวบหนึ่งและยิ้มน้อยๆจริกาถามด้วยเสียงกระตือรือร้นทันที อะไรเหรอพี่จินมีอะไรกันเหรอ ถามคุณนะดูสิ อะไรคะคุณนะเกิดมีเลสไนอะไรกันขึ้นมา คุณยายผู้ขวางหูขวางตากิริยาอาการระรื่นของหลานสาวคนเล็กผ่านหมั่นไส้หลานสาวคนโตในเชิงที่ว่าเป็นใจให้น้องสาวระริกระรีกับผู้ชายยิ่งหมั่นไส้ขึ้นมาอีกหน่อยจึงดุเอาว่า จะบอกน้องเลยก็ไม่บอกต้องโยกโยให้ถามคนโน้นคนนี้ยีจินนี่พี่ลึก ก็คุณนะเขาเป็นเจ้าของเรื่องนี้คะต้องให้เขาเล่าเองถึงจะมัน จินดาราลากเสียงใส่ตัวเอส เธอแล้วก็ชอบพูดภาษาวิกลอะไรไม่รู้ หนูเลยไม่รู้เรื่องกันว่าพี่จินเขาหัวเราะอะไรคุณนะเล่าได้หรือยังล่ะคะ กัสนะคงยิ้มอยู่ในหน้าจินดาราเห็นคุณยายเล็กทำหน้ารำคาญเต็มแก่เลยเป็นคนเล่าขึ้นมาเสียเองหลังจากหัวเราะคิกคักนำขึ้นมาก่อนหล่อนก็ว่า ถนนนี้ชื่อซานตามอานิก้ายาวเฟื้อยเชียวแต่ตอนนี้เป็นตอนอันตรายสำหรับหนุ่มๆที่ยังไม่อยากมีสามีหรือภรรยาเป็นผู้ชายด้วยกันคุณกัสนะเขายังเคยขับรถมาคนเดียวตอนนั้นเพิ่งมาใหม่ๆยังไม่รู้จักอะไรเลยรับหนุ่มคนหนึ่งขึ้นรถมาด้วยพอมากลางทางโดนจับนั่นจับนี่จินดาราหัวเราะกิ๊กขึ้นมาอีกคุณยายทำหน้าตึงแต่ก็อยากฟังต่อเหมือนกันส่วนจริกาอุทานแกมหัวเราะว่า ตาย แล้วหล่อนก็ชะงักเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้หน้าเสียลงไปทันทีทว่าไม่มีใครสังเกต จินดาราขยับเข้าไปจับพนักพิงของน้องสาวชะโงกหน้านิดหน่อยถามกัสนะว่า แล้วไงล่ะคุณนะเล่าเองสิตอนนี้ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ กัสนะอดหัวเราะหึหึอยู่ในคอไม่ได้ ผมก็เลยลงเท่านั้นเอง เกือบจะเสียตัวไปแล้วสิ จินดาราล้อแล้วหัวเราะอีกคุณยายดุว่า พูดอะไรไม่รู้ยายจินนี่ ก็จริงๆนี่คะในนั่นแกเป็นผู้ชายประเภทชอบผู้ชายสวยๆหล่อๆพูดง่ายๆชอบปล้ำผู้ชายด้วยกันเอาเป็นเมียแทนผู้หญิงนะคะพวกบ้าๆบอๆแบบนี้ที่นี่มีแยะนะคะคุณยายชนิดทำตัวเป็นผู้หญิงตรงข้ามกับพวกเราก็มีเยอะเรียกว่าพวกนี้เขาตัดผู้หญิงจริงๆทิ้งไปเลยไม่สนผู้หญิงจริงๆเลย หล่อนพูดแกมหัวเราะต่อไปว่า คุณนะแย่หน่อยรู้สึกจะเป็นที่ต้องใจทั้งฝ่ายเสนอและฝ่ายสนองโดนทั้งจับทั้งจีบ คุณยายมีความรู้สึกว่าหลานสาวคนโตนี่ช่างพูดจาไม่ค่อยประหยัดถ้อยคำเอาเสียเลยเพราะคุณยายไม่เคยใกล้ชิดกับพวกวัยรุ่นและหนุ่มสาวที่พูดจาเปิดเผยแบบนี้โดยเฉพาะพูดต่อหน้าผู้ชายหนุ่มเสียด้วยนึกอยู่ในใจว่ายายจินดารานี่แย่จริงๆเห็นหลานสาวคนเล็กนั่งนิ่งขึงไปเลยคิดว่าจริกาผู้ได้รับการอบรมมาให้เป็นผู้ดีบอบบางคงจะรู้สึกระคายหูถ้อยคำของแม่พี่สาวเต็มทนจึงดุหลานสาวคนโตอีกว่า พูดจาน่าเกลียดพิลึกละยายจิน ก็จริงๆนี่คะคุณยายดูนั่นสิคะ จินดาราชี้ให้ดูผู้ชายสองคนแต่งตัวด้วยกางเกงรัดรูปเสื้อยืดคอวีแนบเนื้อเข้าชุดกันคนหนึ่งแต่งสีม่วงอีกคนหนึ่งแต่งสีเหลืองมะนาวบอกว่า อีแบบนี้ถ้าปล่อยคุณณลงไปแม่ถึงกันตายเลย บ้า คุณยายอุทานแค่นี้เองไม่รู้เหมือนกันว่าหมายถึงหลานสาวหรือหมายถึงหนุ่มสะอิ่งสองนายนั่น จินดาราเอื้อมมือทอดแขนวางลงบนไหล่ทั้งสองของน้องสาวไม่ทันฉุกใจว่าน้องนิ่งเงียบผิดปกติเหลียวหน้ามาพูดกับคุณยายว่าที่จริงเรื่องผู้ชายรักชอบผู้ชายด้วยกันก็มีมาแต่โบราณแล้วไม่ใช่หรือคะเห็นแม่เคยเล่าให้ฟังว่าเขาเรียกว่าเล่นสวาทถ้าผู้หญิงกับผู้หญิงเรียกว่าเล่นเพื่อนแม่ว่าเมื่อก่อนนี้ในวังไม่มีผู้ชายสิทธิเล่นเพื่อนอะไรนี่ดูเหมือนจะเริ่มต้นมาจากในวังนี่แหละ แม่เธอแล้วก็อยู่ดีๆเอาเรื่องบัตรสีอะไรไม่รู้มาเล่าให้ลูกฟังไม่รู้เห็นดีเห็นงามยังไง ไม่ใช่เรื่องบัตรสีนะคะคุณยายเรื่องของธรรมชาติต่างหากธรรมชาติที่เกิดวิปริตเพราะเหตุผลบางอย่างอาจจะสิ่งแวดล้อมอาจจะด้านจิตใจความกดดันความไม่พอใจหลายต่อหลายอย่างหรืออย่างน้อยที่สุดก็เกิดการไม่ต้องการง้อเพศตรงกันข้าม โอ้ย อย่ามายกเหตุผลอย่างโน้นอย่างนี้เลยสำหรับฉันถึงยังไงฉันก็เห็นเป็นเรื่องทุเรศอยู่นั่นแหละ อะไร ธรรมชาติเขาจัดไว้ให้ดีๆแล้วเป็นสัดส่วนผู้ชายผู้หญิงทำยังไงมันก็เหมือนกันไปไม่ได้คนมันอุตริผิดมนุษย์ผิดธรรมชาติกันเอง แล้วคุณยายก็ว่าต่อไปว่า หยุดพูดเรื่องนี้ทีฉันไม่อยากฟังเรื่องบัดสีบัดเถลิง จินดาราแอบหยักคิ้วข้างหนึ่งโดยไม่ให้คุณยายเห็นและรู้สึกว่าไหล่นุ่มๆของน้องสาวที่ท่อนแขนของหล่อนวางพาดอยู่นั้นกระตุกค่อนข้างแรงครั้งหนึ่งจึงชักแขนกลับมาถามว่า เมื่อยเหรอคุณกลาง เปล่า ความสนุกแจ่มใสของจาริกาเริ่มหมดสิ้นไปตั้งแต่จินดาราพูดถึงเรื่องเหล่านี้อารมณ์อ่อนไหวของหล่อนถูกสะกิดให้สะเทือนโดยเฉพาะเมื่อคุณยายเน้นเสียงเน้นคำพูดว่าบัดสี เมื่อมีความกังวล ความไม่สบายใจผ่านเข้ามาจาริกาก็ปิดบังกริยาท่าทีของหล่อนเอาไว้ไม่ได้ความเบิกบานเช่นดอกไม้ได้น้ำค้างจึงกลับกลายเป็นสลดหดหู่เหี่ยวแห้งเฉกดังถูกราดรดด้วยน้ำร้อนในฉับพลันทันทีจินดาราอีกเหมือนกันที่สะกิดใจอาการเปลี่ยนแปลงของน้องสาวแต่หล่อนไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยจนกระทั่งกลับถึงที่พักเมื่อคุณยายเข้าไปในห้องนอนหล่อนจึงดึงน้องเข้าไปในครัวปล่อยให้กัสนะนั่งอยู่ในห้องเล็กที่แบ่งเป็นห้องรับแขกตามลำพัง คุณกลางเป็นอะไรไปหรือเปล่าน่ะ พี่จินรู้ได้ไงว่าหนูเป็นอะไร ไม่รู้เหรอเห็นอยู่ดีๆก็เงียบไปเป็นอะไรหรือเปล่าล่ะปวดหัวตัวร้อนปวดท้องปวดไส้ จินดารายกหลังมือแตะหน้าผากจาริกาน้องสาวปัดมือหล่อนออกสะบัดหน้านิดๆกล่าวว่า ไม่ได้เป็นอะไรหรอกอย่ายุ่งเลยน่ะ แต่แล้วชรอยจาริกาจะรู้สึกตัวว่าพี่สาวหวังดีหล่อนจึงพูดต่อไปด้วยเสียงอ่อนลงกว่าเดิมมาก หนูไม่ได้เป็นอะไรหรอกพี่จินเพียงแต่ว่า จริกานิ่งไปนิดหนึ่งไม่อยากเล่าเรื่องวิภาดาให้จินดาราฟังถึงอย่างไรพี่สาวก็ไม่เหมือนแม่พี่จินเขายิ่งหัวเราะเยาะคนเก่งอยู่ด้วย จริกากลัวอารมณ์ขันของพี่สาวจริกาจึงเลี่ยงไปพูดถึงเรื่องอันจะเกิดประโยชน์แก่ตัวหล่อนแทนหล่อนกล่าวต่อไปว่า ไม่รู้มาอยู่ที่นี่แล้วคุณยายจะเปลี่ยนท่าทีกับหนูบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ขืนคอยยุ่งคอยกำกับหนูเหมือนตอนอยู่เมืองไทยหนูคงบ้าแน่ๆ โฮ้ยเรื่องนี้สบายมากอย่าวิตกไปเลยน้องเชื่อหัวเสของพี่เหอะ โธ่น้องทั้งคนไม่ช่วยแล้วจะไปช่วยลิงที่ไหนอีกหน่อยจะจัดการให้แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะเรียกว่าปฏิรูปปฏิวัติทีเดียวไม่ได้หรอกจินดาราหัวเราะสนุกครึ้มใจตามเคย เรื่องเท่านี้เองเหรอไม่ต้องกลัวหรอกหน้ามาอยู่ที่นี่จ้างคุณยายก็ตามไม่ทันคนขับรถก็ไม่มีไปไหนเองก็ไม่ได้ จินดาราตบแก้มน้องสาวเบาๆธรรมดาเมื่อก่อนๆนี้ไม่เคยสนิทสนมกลมเกลียวกันเท่าใดนักแต่ตอนนี้หล่อนเริ่มมีสัญชาตญาณของความเป็นพี่สาว มีความรู้สึกว่าจาริกาจะต้องอาศัยพึ่งพาหล่อนและหล่อนก็พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาพึ่งพาของน้อง แต่ว่าเวลาเรียนก็ต้องเรียนนะขี้เกียจไม่ได้เดือนหน้าเริ่มไปโรงเรียนแล้วแข็งใจ3 ปีก็จบแล้วถึงคุณยายจะรวยแต่เธอก็ต้องทำงานคนอยู่เฉยๆมันเซ็งดีไม่ดีประสาทแดก จินดาราพูดคำสุดท้ายและทำอาการคอหดปิดปากเหมือนกลัวคุณยายจะได้ยินเข้าทำให้จริกาอดหัวเราะไม่ได้ จินดาราฉุดน้องสาวออกมาจากในครัวเข้าไปกระซิบกระซาบกับกัสนะว่า เข้าไปปรึกษากันถึงเรื่องคุณยายคุณกลางเขากลัวจะถูกคุณยายกำกับการแสดงเหมือนตอนที่อยู่เมืองไทยต้องช่วยกันหน่อยนะคุณนะ เห็นกริยาท่าทางสนิทสนมกันระหว่างกัสนะและพี่สาวทำให้จริกาเกิดความไม่สบายใจขึ้นมาอีกดูเหมือนหล่อนช่างมีเรื่องกระเทือนใจเรื่องที่ต้องคิดต้องกังวลอยู่ตลอดเวลา